สวัสดีครับ นี่อยู่นานะครับ เอาวัวเข้าคอก นี่ก็ไปหาตัดหญ้ามาได้นิดหน่อยครับ มาเสริมให้เขาหลังจากปล่อย ลงนาแล้ว ไม่งั้นผอมแย่นะครับ ก็ก่อไฟไล่ แมลงวันแมลง พวก ไรพวกไรหน่อย เยอะเลยครับ คอกวัวบ้านๆ อันนี้ก็ กำลังจะครบสองปีเดือนกุมภานี้แล้วนะครับวัวชุดนี้ ก็ได้ลูกมาห้าตัว แต่ว่ามีสูญเสียสูญเสียแม่พันธุ์ไปตัวหนึ่ง ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับ ที่เป็นลัมปีสกินก็ตัวหนึ่งครับรอด ถือถือว่าโชคดีอยู่ ก็ยังไม่มีรายได้ครับมีแต่ทุนล้วนๆ ซื้อวัวเข้าตอนวัวแพงตอนนี้วัวก็ราคา ไม่ได้สูงครับ แต่ก็ไม่ได้ขาดทุนหรอกครับเพราะได้ลูกมาแล้ว แต่มันแค่จะ เหลือไม่เยอะ ต้องมาดูกันว่าสามปี อย่างที่เขาว่ากันเนี่ย จะเป็นยังไง ศึกษาถ้าไม่ลงมือทำมันก็ไม่รู้ครับ โดยหลักผมก็ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงเองด้วยเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ พ่อตา ก็ดูแลให้ ผมได้กลับมาก็ได้มาดูบ้าง ช่วงที่ผ่านมาช่วงลูกคลอดลามาช่วงลูกคลอดก็ เป็นช่วงทำนาพอดีก็ได้หาตัดหญ้าทุกวันนะครับ ปีนี้ฟางก็ได้ไปแล้วครับ ห้าร้อยก้อนโดยประมาณ ค่อยๆทำไปครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับมีใช้ โซลาร์เซลล์ ก็ทำเองครับโซลาร์เซลล์ อันนี้หลอดไฟก็เป็นหลอดไฟ ไล่ยุงก็ไล่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ ก็แห้งแล้งครับช่วงนี้ นี่โซลาร์เซลล์พอได้ใช้พัดลมได้ใช้แสงสว่างได้ เพราะว่าส่วนใหญ่พ่อตาก็จะนอนอยู่นี่ครับ ตรงนี้ก็ คอกนี้ก็ประมาณสองปีครับ เพราะว่า ทำเพื่อจะ รองรับวัวตรงนี้แหละ ยัง ไม่ได้ขยับขยาย อนาคตก็ว่าจะขยับขยายครับ ถ้าได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ วัวก็ไม่ได้ตัวใหญ่แบบ บราห์มันเลือดร้อยแล้วครับ ก็เป็นลูกผสม เป็นพวกไทยกลาง สูงประมาณร้อยสามสิบกว่า จะมีครับ มีพ่อพันธุ์คุมฝูงอยู่ ก็จะมีเชื้อบราซิล เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาว ลมแรง ครับ ได้ลูกมาห้าตัวก็เป็นตัวเมียสี่ สี่ตัวครับ ก็ถือว่าโชคดี มีตัวล่าสุดนะครับ ได้ตัวผู้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวผู้ ก็ ถือว่าโครงสร้างเขาใช้ได้อยู่เลยนะครับ พ่อเขาก็ตัวนี้แหละครับ เนี่ยพ่อกับแม่เขายืนใกล้กัน เนี่ยพ่อแม่ ก็เพิ่งคลอดเมื่อตอน ธันวานี่แหละครับ ไม่สิ ประมาณพฤศจิกาหรือธันวา ผมว่าจำไม่ได้ ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ มันถือว่ามันโครงสร้างมันมันดีนะ มันใหญ่จะทันในพวกนี้ละ วันนี้ก็หกเจ็ดเดือนนะครับ ส่วน ลูกตัวปีกว่านะครับ ซ้ายสุดในตัวนั้นปีกว่า ลูกมันจะสองปีแล้วนะครับ เพราะด้วยความที่แม่มันโครงสร้างไม่ใหญ่ มันก็จะไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อมันเป็นพ่ออะไร น่าจะเป็นพ่อในฝูงก่อนที่ซื้อมาแหละครับ เพราะว่าลูกติดท้องมา ส่วนที่เหลือก็มาผสม วัวชาวบ้านแถวนี้ด้วย แล้วก็ ตัวนี้ก็ที่เห็นเห็นก็ได้ลูกมันก็สองตัวแล้วครับ พ่อตัวนี้ แม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ ตัวคุมครับ นี่อีเฉอยครับ เฉอยมีลูกติดท้องมาทรงเหมือนไม่ได้ท้องครับ ผอมๆตอนนั้นมา ตอนนี้ก็น่าจะท้องครับ น่าจะท้องแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้เอาหัวอาหารมาบำรุงหน่อย เพราะว่าช่วง ทำนาช่วงหน้านาเนี่ย กลัวจะผอมหน่อย ก็ได้เอาหัวอาหารมาบำรุงพวก แม่ที่ให้นมลูกด้วย เพื่อที่จะให้เขากลับสัตว์ไวนะครับ ก็ตัดหญ้าใส่เข่งมาให้ พอให้เขาได้เล็ม กินก่อนเข้าคอก เดี๋ยวก็จะเอาฟางใส่ไว้แล้วครับสักก้อนหนึ่ง ให้เขาได้กินก่อนนอน ตัวนี้ก็ไม่กินแล้วครับ เข้าไปแอบอยู่ข้างในแล้ว ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆครับ ก็ห่างไกล จาก ชุมชนครับ ตรงนั้นก็เป็นเถียงนาครับไกลๆ ไฟฟ้านี่เข้าไม่ถึงถ้าเดินสายไฟต่อมานี่ก็ประมาณ วัดดูประมาณหนึ่งกิโลครับ ลองใช้แอปวัดดู หนึ่งกิโลไปกลับสองเส้นสายเบอร์ สายเบอร์สิบหกไฟก็ไฟน่าจะตกอยู่ครับ <laughs> ไม่น่าพออาจจะต้องใช้สายเบอร์ยี่สิบกว่า สอง ใช้สองเส้นก็พันเมตรเป็นสองพันเมตรก็งบประมาณเยอะอยู่ครับ ก็ถ่ายให้ชมนะครับไม่ค่อย จะมีอะไรถ่ายลง YouTube ถ่ายไว้เพื่อ เป็นความทรงจำด้วยเพราะว่า ใจก็ไม่ได้จะทำเป็นการสร้างรายได้อะไรเพราะไม่ได้การมีการลงคลิปต่อเนื่อง ก็ถ่ายไว้ลงเป็นความทรงจำตัวเองไว้ครับ คลิปนั้นคลิปนี้เมื่อก่อนคิดจะทำแล้วมันก็ เราก็ไม่ได้มีทิศทางในการทำที่ถูกต้องด้วย ไม่แน่ครับอนาคตถ้าเกิดได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆมีเวลาอยู่กับวัวเราก็ได้มีเวลาถ่ายคลิป เยอะขึ้น เผื่อจะได้ถ่ายให้ชมกันครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ